ส่วนสัตว์ที่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เหมือนมีเรื่องเหมือนกันต้องระวังยังไงบ้างเองจริงๆเราเาเรียกว่าเราเป็นสัตว์ที่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของคุณภูผาจะอยู่ในกรงเป็นสัตว์ที่ไม่ได้เป็นแอดเวนเจอร์พาร์คอะไรแบบเนี้ยค่ะมันตั้งแต่ต่างกันอยู่แล้วส่วนส่วนน้องสิงโตที่ให้ถ่ายรูปที่ที่นักท่องเที่ยวจะสามารถเข้าไปถ่ายได้ก็จะมีทิปเปอร์ดู 8ป8เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะตอที่มินขห็ตเขานที่มาแว่าแบบท้อตกใจมากค่ะก็คือเหมือนเอาจริงๆอมินมินก็คือถาบว่าได้คุ้นเคยกับการเล่นน้องมาบ้างแต่ก็จะรู้ว่าสิงโต ต้องดูเรื่องของปลอดภัยเป็นหลักก็อย่างส่วนมากมินจะเล่นไม่ได้ไม่ได้เกินหนึ่งปีไปแล้วที่ในใกล้ชิดอะไรกันแล้วซีรีส์ของคุณผู้ชก็เป็นซีรีส์งี่อย่างแต่ว่าตามมาตรการสุขภาพทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามีอะไรที่มันปลอดภัยสามารถให้เราเข้าไปเล่นได้เลยอย่างที่เขาอยากจะมีมาตรการเพิ่มเติมหรือไม่คะเอ่อคุณผู้ชมค่อนข้างเคร่งเครียดกับกับอยู่แล้วค่ะมาตรการเขาค่อนข้างแน่นอยู่แล้วก็คืออย่างอย่างอย่างตัวมินเองเนี่ยไม่ได้ส่งสี่ส่งห้าเข้าเข้าไปเล่นได้เลย ก็คุณผ่ามีมาตรการค่อนข้างเรื่องสัตว์อะไรเงี้ยเขาเขาละเอียดมากอยู่แล้วคือไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของแล้วเข้าไปเรื่องปกติเลนะคือมันต้องดูเรื่องความปลอดภัยคือบางตัวคุ้นเคยแต่ไม่ได้คีเปอร์ไม่ได้เข้าไปถึงข้างในอย่างเวลาทําความสะอาดใช่ไหมคะเขาก็ต้องเก็บน้องไว้ในกรงเพราะยังไงมันก็เป็นเรื่อง,องความปลอดภัยอยูอย่อย่างเดียวมีการเด้นยามไหมคะ ก็คงเข้มอยู่แล้วแล้วโดยปกติเรื่องสัตว์กับเขานี่เป็นอะไรที่แบบเขาเป็นโดยปกติเขาเข่งอยู่แล้วค่ะมิ้งก็เลยไม่ค่อยกังวลเรื่องนี้เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกับสัตว์ทุกครั้งคุณรูผาก็จะสอนมินม้นเสมอว่าเราเข้าไปอยู่ในเอเวอร์เมนต์ของเขาอย่าเพื่อเข้าหาสัตว์ไปเพื่อหาคอนเทนต์อะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีความว่าต้องเข้าหาสัตว์โดยการเราต้องตาจ้องตาหรือความคุ้นเคยก่อนยอะไรเงี้ยมิ้งก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจเรียกว่าภูผาเทรนเรามาดี พวกนี้ยังโดนดุอยู่เลยค่ะ่อย่างนี้มันมีผลเพราะว่าคนก็จะรู้สึกกลัวทุนการเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่คนเขาน้อยลงหรอจากข่าวที่ห่างก็เห็นอยู่ว่าทุกคนกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จารสำหรับโบนัสซาเอ็กซ์ติ้งสูงก็มันใจได้เรื่องความปลอดภัยเพราะโอเคเราเราเราดูแลเรื่องมาตรการต่างๆตรงตรงตามที่ควรจะเป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณนะคะตงมิขอบคุณค่ะตงมินตงมิอะครรู้กันเธอเป็นยังไงรู้กันนะ